นอน แต่ปัจจุบัน ปัจจุบันเราต้องทำให้ดีที่สุดนะลูกนะ เออ อดีต อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันคือเราต้องทำให้ดีที่สุดนะลูก เออ โอเค เหมือนแม่เลย เหมือนแม่เลย อ่ะ พิงอัน พิงอันลูก หนูลูก หนู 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 <chuckles> แม่จะลงแล้วลูก ห้า เลิฟห้าสิบสาม โด ลืม ลืมป๋าแล้ว บอกว่าซั่นว่า โอ้ย ป๋าเฮาก็น้อยใจ เออ โดลืมป๋าแล้วติ ว่าซั่นว่า เออ ชินจนชาแล้วค่ะ ว่าซั่นว่า <laughs> ผิงลูก วันนี้แม่ก๊งไปเยอะด้วยลูก ผิง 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 <chuckles> ไม่ลืมป๋า เดี๋ยวแวะไปเล่นด้วยครับ อืม คุณยายบาน จุ๊บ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  จากผิงอัน โอ้ย พี่ว่างานนี้หาทางลงไม่ได้แน่ <laughs> น้องออยเบิ่งดู พี่สิลงกะ อ่ะ พิงอันเขามาจังสิ อ่ะ แล้วก็พูดนั่น เอา เอาดู ดูสินั่นน่ะ ใครเข้ามาอีก น้องออยดูสิน่ะ อ่ะ อ่ะ น้องนุชเข้ามาอีกแล้วน่ะ น้องออย เออ เลิฟห้าสิบสี่ สวัสดีค่ะพี่สู โอสันว่า โอ้ย ดีใจ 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 น้องออยดีใจนะพี่บอ อืม อืม การที่บาง บางที การที่เราขึ้นไลฟ์นานๆ บางทีก็ มันก็เป็นผลดีอีก อีกอย่างหนึ่ง แต่เรา เราก็ไม่ได้บังคับ อ่า พี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ผู้ใด ผู้ใดมา บางคนเขาก็อยากเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ แต่เข้ามาโดนแล้วก็คือ สามารถไปแล่นไปแว่นทางอื่นได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพี่น้องผู้ใดที่เข้ามารุ่นจั่งซี้ เพิ่นก็สิได้อยู่นำเราไปอีกจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เออ ฮ่า น้องสาวบัว ได้เวลาไปเฮ็ดงานยัง เออ ได้เวลาไปเฮ็ดงานยัง สมาย สมาย ดูแลลูกชายแม่ให้ดีนะลูก เออ โด โด โดถึงจะเป็นคนแบบ อ่า ยังไง เขาเรียกไงอะ แต่โดน่ารักนะลูก โดน่ารัก สมาย อืม โดน่ารัก อืม พ่อบ้านมาแล้วจ้า ขอตัวเด้อ ยาย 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 ยายบัน เออ ดูแลเจ้าของเด้อยายเด้อ เออ ดูแลพ่อบ้านนำ ยังไงก็ดูแล ดูแล บ๊ายบาย บ๊ายบายยาย ขอบใจหลายๆเด้อยายบันเด้อ ขอบใจหลายๆยาย อืม ขอบใจที่เจ้าเข้ามายาย ขอบใจ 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 มา ว้าว สวัสดีน้อง น้องดู ดู ไม่ได้เจอซะนาน อ่า ยังไม่รู้อีกเหรอ น้องชายที่น่ารัก ไม่เข้าใจคำ เจอเสียนานยังไม่รู้อีกเหรอ น้องชายที่น่ารัก ไม่รู้อะไรเอ่ยน้องบัว เออ มา ๆ ๆ ตอนนี้ ผู้ใด น้องผิง น้องผิงลูก เดี๋ยวไปบ้านสบาย ๆ สไตล์ Sue DK เด้อ แม่สิไปขึ้นร้องเพลง เพราะว่ามื้อนี้ก็สิอยู่บ่เดิกดอก เพราะว่ามื้ออื่นต้องเฮ็ดงานนำลูก ขึ้น ขึ้นเล่นจักหน่อยเนาะ ลง ๆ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  โอเค ๆ อ่า น้องนุช น้องนุช ไปแล้วนะ พี่ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวพี่จะไปขึ้นเล่นบ้านสบาย ๆ เนาะ ร้องเพลงเล่นกันดีกว่าสนุกสนาน โอเคนะคะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณทุก ๆ กำลังใจ ขอบคุณทุก ๆ ท่านเลย โดลูก ถ้ามันดึกแล้วหนูก็ไปนอนนะลูก เออ พาน้อง พาน้องไปนอนลูก โดได้ยินไหม เออ ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องห่วงแม่ เออ แม่ก็ แม่ก็อยู่ของแม่ไปอย่างงี้แหละลูก เออ เดี๋ยวก็มีคนนู้นมามั่ง คนนี้มามั่งลูก เออ สาวทิลี่ขอบใจหลายๆเด้อสาวทิลี่เด้อ เจ้าก็ยังอยู่ในใจข้อยเสมอล่ะสาวทิลี่ เออ บางเที่ยถ้าบ่ได้ไปหากันเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะสาวทิลี่เนาะ เออ โอเคโด ดูแลน้องด้วยนะ โด สมาย สมายฝาก ฝากลูกแม่ด้วยนะลูก ดูแลซึ่งกันและกันนะลูกเนาะ เออ เอามันหยังน้อ มนเทียน มนเทียน <chuckles> ขอบคุณนะคะ อ่า คุณมนเทียน ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย จ้ะ มัดรวม มัดรวม โอเคนะคะ ให้ลูกกุญแจไปแล้วเด้อค่ะ อ่า คุณมนเทียนก็ให้ลูกกุญแจไปแล้ว บ๊ายบาย